สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญต่อโชคชะตาชีวิตของเราทุกท่านมาก เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานของฝ่ายดาวศุภะได้โคจรมาสู่เจ้าเรือนที่ดีในราศีต่างๆ ส่งผลให้หลายๆราศีมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน โชคลาภ การเสี่ยงโชค ความสุข ความรัก สุขภาพ ล้วนแต่จะนำไปสู่ความเจริญ และเป็นสิริมงคลกับชีวิตมาก เพราะดาวประธานใหญ่ย้ายในครั้งนี้ ส่งผลให้อำนาจและพลังงานที่ดีมากที่สุดในรอบ 100 ปี ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเราที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ดีแบบนี้ขึ้น เราจึงไม่ควรพลาดโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดี ดังนั้นเราควรที่จะทำทุกสิ่งเพื่อที่จะตักตวงประโยชน์จากปรากฏการณ์อันเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ ให้เกิดผลดีต่อชีวิตให้มากที่สุดด้วยการตั้งรับที่สำคัญของเรานั้น แอดจะได้แยกออกเป็นข้อๆให้ทุกคนมองเห็นภาพง่ายๆดังนี้คือ ข้อ 1 เราต้องเตรียมสร้างสะสมบุญบารมีไว้รองรับ คนเรานั้นแม้ดวงดาวจะโคจรมาตำแหน่งที่ดีจะส่งผลให้โชคเราแค่ใดก็ตามแต่ถ้าหากเราไม่มีบุญมารองรับ และยังมีเจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวางอยู่ มันก็เป็นไปได้ยาก ที่เราจะได้รับโชคชะตานั้นอย่างเต็มที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ หากท่านใดที่ต้องการที่จะรู้ว่าเราจะทำอย่างไร จึงจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นปลดปล่อยเรา ก็ขอให้ท่านเข้าไปดูคลิป ซึ่งแอดจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปดูวิธีการ และจะได้นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นี่เป็นวิธีการที่ดีที่สุด ข้อ 2 เราต้องเตรียมตัวพัฒนาวิสัยทัศน์และทักษะการทำงานของเรา เราต้องศึกษาในเรื่องการงานให้เชี่ยวชาญ ตั้งรับ หากมีการเปลี่ยนแปลง หากมีโปรเจกต์ใดๆเข้ามา เราจะได้สามารถที่จะจัดการ และต่อยอดงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เราต้องฝึกพลังจิต และฝึกการควบคุมจิต ทั้งจิตทั้งอารมณ์ของเราให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ให้มีพลังบวก ล้างพลังลบ มีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจอยู่เสมอ เพื่อจะได้มีพลังขับเคลื่อนชีวิต ไปให้ไกลได้ดีกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อ 4 พลังดวงดาวที่โคจรมานั้นมันดีอยู่แล้ว เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เราก็จงใช้พลังทั้ง 4 พลังนี้ หากเราถึงพร้อมทั้ง 4 องค์ประกอบนี้ โอกาสที่ชีวิตเราจะดีขึ้นในช่วงนี้ในจังหวะที่ดีที่สุดนี้ ย่อมเป็นไปได้มากอย่างแน่นอน เมื่อดาวดวงใหญ่คือดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่ที่เป็นดาวประธานหลักแห่งความดีงาม ซึ่งเป็นดวงดาวที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขความเจริญ โชคลาภสิริมงคล ได้มีการโคจรเคลื่อนย้ายไปอยู่ในมุมที่ดีงาม นับว่าเป็นการโคจรครั้งประวัติศาสตร์ทำให้ส่งผลเกิดความเป็นมงคลครั้งใหญ่ ในทุกๆลัคนาราศีกันเลยทีเดียว ซึ่งการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ เป็นการย้ายไปทำมุมเดียวกันกับดาวมฤตยู หรือเป็นการย้ายไปร่วมกับดาวมฤตยูนั่นเอง ซึ่งเป็นมุมที่เป็นสิริมงคลกับการเงินและดวงของประเทศดวงการเมือง การที่ย้ายไปอยู่เรือนการเงินของดวงโลก ส่งผลให้การเงินของเมืองของประเทศและของโลกนั้น ทำให้เศรษฐกิจ ธุรกิจ การค้าการขาย การเงิน การทอง เจริญรุ่งเรืองดีงามมาก ทุกลัคนาราศีจะได้รับผลดีในเรื่องการเงินเศรษฐกิจไปทุกๆลัคนาราศีเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเจ้าชะตาด้วยว่าในช่วงปีนี้นั้นเจ้าชะตามีดาวบาปเคราะห์มาลดทอนดวงชะตาหรือไม่ และถ้าเจ้าชะตามีดาวสุภเคราะห์มาส่งเสริมให้ดวงชะตา โชคลาภวาสนาก็จะยิ่งดี ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก เพราะดาวสุภเคราะห์นั้นจะมาเสริมพลังอำนาจให้ดาวพฤหัสมีอำนาจ มีพลัง ส่งเสริมเรื่องการเงินเศรษฐกิจ ให้เจ้าชะตายิ่งดีมากๆยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นเป็นดวงส่วนตัวของใครของมันแต่ละคน จึงจะได้รับผลพลังงานจากดวงดาวไม่เท่ากัน บางคนก็อาจจะได้มาก บางคนก็อาจจะได้น้อย ชาวราศีกรกฎ จะเป็นผู้ที่ อบอุ่นและรักครอบครัว ชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำ บุคลิกเป็นผู้ที่มีความอ่อนไหว จุกจิก มักจะใจน้อย เกินพอดี ซึ่งอาจทำให้ต้องเสียใจบ่อย และตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย หน้าที่การงานมักจะต้องเหนื่อย ต้องสู้ แต่เป็นคนที่มีจิตใจดีมาก ทำงานบริการ entertain ดูแลผู้อื่นเป็นอย่างดี เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธาน ในความเป็นสิริมงคล ได้ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะราศีกรกฎ ซึ่งเรือนลาภะนั้น ก็บ่งบอกถึงความมีโชคลาภ ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรมาทับกัน ในเรือนลาภะของราศีกรกฎ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เป็นทิศทาง เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่ความเจริญรุ่งเรือง มากด้วยโชคลาภ วาสนา ชาวกรกฎ บางคนจะมีโอกาสได้โยกย้าย ได้ปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้เดินทางไกล ได้ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือต่างประเทศ อาจจะได้โยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ชาวกรกฎ จะมีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะส่งผลที่ดีในเรื่องโชคลาภเงินทอง มีโอกาสที่จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงกำไร และมีดวง ที่จะต้องสูญเสีย แต่เป็นการสูญเสียที่เสียน้อย แต่จะได้โชคได้ลาภกลับมามากกว่า จึงจำเป็นต้องยอมเสีย เพราะเป็นการที่เสียแล้วได้กลับคืนมามากกว่าเดิม ผู้ที่มีหุ้นส่วน ต่อไปคุณจะได้มีโอกาสปรับเปลี่ยนหุ้นส่วนใหม่ คือเป็นการเสียหุ้นส่วนเดิมเพื่อที่จะได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้หุ้นส่วนใหม่ ซึ่งจะดีกว่าเดิม และเป็นหุ้นส่วนที่มีศักยภาพ มีความมีคุณภาพ และสามารถที่จะสร้างงานสร้างเงินได้ดีกว่าเดิม หากเปลี่ยนแล้วการงานก็จะดีขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และมีความมั่นคงมากขึ้น หากหุ้นส่วนเดิมที่เคยมีอยู่ ที่เคยทะเลาะ ที่เคยมีอุปสรรค ที่เคย เอาเปรียบเราขัดแข้งขัดขาเรา โอกาสนี้ ให้เปลี่ยนได้เลย ด้วยการที่ การปรับเปลี่ยนนั้นเราจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำ ขอคำปรึกษา โดยให้ชาวกรกฎนั้น ต้องมีความอ่อนน้อม นอบน้อมถ่อมตน เข้าหาท่านก่อน อาจจะมีน้ำใจ มีการที่จะ แสดงถึง ความเคารพนับถือ อาจจะมีข้าวของไปฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้น ได้เห็นได้มีความเอ็นดู มีความเมตตาต่อเรา อาศัยผู้ใหญ่ให้มาช่วยเหลือเรา เราจะต้องให้ก่อน แล้วเราถึงจะได้รับเป็นดวงของชาวกรกฎในช่วงนี้ ให้เข้าไปหา แล้วเอ่ยปากขอ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ หากเคยมีการขัดข้องหมองใจกับผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ต้องยอมที่จะเป็นฝ่ายเข้าไปขอโทษ ขอ ความกรุณาขอความเมตตาจากท่าน ก็จะได้รับการตอบรับอย่างดี และได้รับการช่วยเหลือแนะนำแนวทางดีๆกลับมา ชาวกรกฎ ดวงของท่านในช่วงนี้หากแม้นทำออนไลน์ ก็จะรุ่ง ทำงานที่มีสาขาที่มีเอเย่นที่มีบริวาร ที่มีคนนั้นคอยช่วย ก็จะเจริญรุ่งเรือง ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนโยกย้าย สิ่งที่ชาวกรกฎต้องระวังนั่นคือความใจน้อย อารมณ์วู่วาม คุณจะต้องฝึกควบคุมจิตควบคุมสติของตัวเองให้ได้ อย่างที่กล่าวมาในข้างต้น ให้รู้จักลดทิฐิมานะ รู้จักรอคอยให้เป็น อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ไม่งั้นจะเป็นปัญหา และเมื่อหากมีเงิน อย่าให้ใครยืมเงิน เมื่อมีเงินแล้ว อย่าได้หลงระเริง ให้มีสติ ในการใช้เงิน ใช้เงินอย่างรอบคอบ แล้วคุณจะดีขึ้นตั้งตัวได้ ในปีพ.ศ. 2567 นี้ ทุกๆ1ปีนั้นดาวใหญ่คือดาวพฤหัสจะมีการย้าย1ครั้งอยู่แล้ว แต่ในครั้งนี้นั้นเป็นเหตุการณ์พิเศษ ซึ่งจะเกิดขึ้นในรอบ 84 ถึง 100 ปี ซึ่งเหตุการณ์นี้คือ มีดาวมฤตยูมารออยู่ที่เรือนการเงินดวงเมืองอยู่แล้ว เมื่อดาวพฤหัส โคจรมาสมทบ ก็ยิ่งทำให้พลังนั้นสูงส่งขึ้นไปอีก จังหวะนี้จึงเป็นจังหวะที่หายากมากในชั่วชีวิตหนึ่ง ซึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะถ้าจะรอไปอีกรอบ ก็ต้องรอไปอีก 84-100 ปีนั่นเลยทีเดียว ครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้ที่มองเห็นโอกาส เป็นครั้งที่พิเศษที่สุดของชีวิตที่เราจะต้องทำตัวให้เป็นภาชนะที่ยิ่งใหญ่ ที่จะรองรับโอกาสโชคลาภวาสนา ความเป็นสิริมงคลการเงิน ที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูจะมาสมทบกัน ณ ตำแหน่งนี้เป็นเวลา1ปีเต็มนั่นหมายถึงว่าเราจะมีเวลาตักตวงโชคลาภวาสนาได้ถึง1ปีเต็มเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ในระยะ1ปีนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทุกๆลัคนาราศี เราจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะตั้งรับโชคลาภความสำเร็จการเงินให้ดีที่สุด กอบโกยให้ได้มากที่สุด ช่วงจังหวะนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ซึ่งสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินโชคลาภนั่นเอง เพราะดาวพฤหัส และดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนการเงิน จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ต้องพูดต้องย้ำกันในเรื่องนี้บ่อยๆ ซึ่งเคล็ดลับที่อยากจะบอกนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากสำหรับทุกลัคนาราศี จะได้นำไปใช้เพื่อยกระดับความโชคดีให้มีมากยิ่งขึ้น ดาวพฤหัสนั้นคือดวงดาวเลข 5 เป็นดวงดาวที่เสมือนตัวแทนของผู้รู้ ความรู้ ปรัชญา นักปราชญ์ ครูบาอาจารย์ ดังนั้นในปีนี้ ใครที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพเป็นของตัวเองเฉพาะทางนั้น นับว่าคุณคือผู้ที่จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในสาขาอาชีพของคุณเอง คุณจะโดดเด่นในอาชีพการงานของคุณ คุณจะสามารถใช้วิชาอาชีพทำงานหาเงินได้อย่างดีงาม ความรู้เฉพาะทางของคุณจะสร้างอาชีพที่สามารถทำเงินให้คุณได้อย่างดีและเจริญรุ่งเรืองมากๆ ขอแสดงความยินดี เมื่อได้รับรู้เรื่องราวที่ดีที่เป็นสิริมงคลนี้แล้ว ขอให้ท่านจงได้คอมเมนต์ลง เพื่อจะได้ตอกย้ำและเป็นประจักษ์พยานถึงความตั้งมั่น ถึงการอธิษฐานจิตดังนี้ สาธุ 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 ขอตั้งรับพลังที่ดีของดวงดาวเข้าสู่ชีวิต ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญด้วยสุขภาพ ความสุข การเงิน การงาน ขอให้หมดหนี้หมดสินเงินไหลนอง ทองไหลมาในปีนี้ด้วยเถิด รวย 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 ขอให้ชาวลัคนาราศีทั้ง 12 ลัคนาราศีที่เข้ามาชมคลิปนี้ จงมีชีวิตที่ประสบความสุขความสำเร็จในปีนี้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะคะ ท่านใดที่กดติดตามแล้ว ก็ขอให้ท่านนั้น รวย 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 ในปีนี้ตั้งเนื้อตั้งตัวหมดหนี้หมดสินได้ภายในปีนี้ด้วยเทอญ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ